แม่เกรท วรินทรประกาศตามหาลูกสะใภ้พร้อมยกทองให้ ห้าสิบห้า บาท คุณแม่เกรท วรินทรประกาศตามหาลูกสะใภ้ทั่วแผ่นดิน พร้อมยกทองให้ ห้าสิบห้า บาท ลั่นถามพุดตานคิดใหม่ไหมลูก ทำแฟนคลับคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่ากำลังอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับละครพรหมลิขิตที่ออกอากาศทางช่อง สาม โดยล่าสุดเป็นฉากที่ขุนหลวงท้ายสระรับบทโดย เกรท วรินทร ถูกพุดตานที่รับบทโดยเบลล่าราณี ไม่ยอมที่จะถวายตัวเป็นภรรยา เพราะมีคนรักอยู่แล้วล่าสุดทางด้านแม่กุ้ง ซึ่งเป็นคุณแม่ของเกรท วรินทร ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจร้านทอง ประกาศตามหาลูกสะใภ้พร้อมจะยกทองให้ โดยระบุว่าหากพุดตานหาได้สนใจลูกชายแม่ไม่ แม่ขอประกาศอีกรอบตรงนี้ หญิงไทยใดทั่วแผ่นดิน อยากจะเป็นข้าบาทบริจา โดยพึงพอใจทั้งสองฝ่าย หาใช่ว่าลูกชายแม่โสมได้ไหม แม่พร้อมยกให้ เซตนี้ ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง อัน และ สามสิบ บาท หนึ่ง อัน แจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน เจ๊กุ้ง โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์แซวกันมากมาย เช่น หม่อมฉันแพ้ท่านั่งขุนหลวงมากเพคะ แม่นายบุกหลังวังแล้วหนา ขุนหลวงช้าอยู่ใย หนูพร้อมค่ะแม่ หนูพร้อมถวายตัวค่ะ ไปตั้งแต่ครึ่งสลึงแล้วค่ะ และอีกมากมาย